ประสบการณ์แผ่นดินไหวเมื่อคืนเป็นไงบ้าง อ๋อ ก็สะดุ้งค่ะ สะดุ้งตื่น คนหนูตกใจมาก ทุกคนมันแผ่นดินไหวแบบหนักมากอะทุกคนมัน หนูแบบหนูคิดว่าเพดานจะถล่มอะ ก็คือแบบว่าแผ่นดินไหวแบบหนูจะตกเตียงเลยอะเพราะว่าแบบหนูอะของบนเตียงเยอะใช่ไหมแล้วแบบหนูก็ชอบนอนแบบริมริมเตียงอะแล้วแบบหนูจะตกเตียงแล้วคุณเตียงมันสั่นแบบ อย่างเงี้ย ทุกคนมันตกใจมากหนูสะดุ้งตื่นแบบหนูตื่นขึ้นมาเลยอะ เออ ไฮเมื่อคืนแผ่นดินไหวคลื่นคลื่นเด็กตื่นไหมนั่น ตื่นค่ะ แต่ว่าตื่นเต้นมากกว่า หนูแบบตื่นขึ้นมาในความมืดก็แบบ เฮ้ย อะไรวะ แผ่นดินไหวแน่เลย คิดในใจนะคิดในใจ แล้วก็แบบ เฮ้ย เตียงโคตรสั่นเลย เพดานจะถล่มไหมวะ แล้วก็เอา เอาผ้าห่มคลุมโปงแล้วก็นอนต่อ หนูง่วงค่ะ ประเด็นร้อนที่โรงเรียนแน่นอนแผ่นดินไหวคุยกันในแถว ไม่ค่ะ ไม่มีใครคุยกันเรื่องแผ่นดินไหวเลย <laughs> ทุกคนคือเหมือนไม่รับรู้เรื่องแผ่นดินไหว ไม่มีใครคุยเรื่องแผ่นดินไหวเลยที่โรงเรียน